ฮุนเซนก็มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะไม่ได้ถอนทหารครับแค่ปรับกำลัง บอกว่าถอนทหารเดี๋ยวคะแนนนิยมในประเทศเสียอุตส่าห์ปั่นกระแส จะก่อสงครามให้คนในเขมรเกิดความคลั่งชาติรักชาติขึ้นมาเพื่อผลทางการเมืองเอ้าทำไมทำมา ประเทศไทยนักข่าวดันไปบอกว่าเขมรถอยแล้ว นะครับ ถ้าเป็นลักษณะถอยแล้วนี่ก็แพ้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฮุนเซนนี่เขาเป็นนักการเมืองเขาต้องการให้คนเขมรนี่แบบคลั่งชาติ นะหันมารักฮุนเซนเพราะฮุนเซนนี่ก็พยายามจะอะไรบุกประเทศไทยอะไรต่างเข้าไปขุดสนามเพาะขุดคูเหล็กหรือขุดสนามเพาะเป็นร่องเพื่อเตรียมยิงเตรียมบุกยึดดินแดนคืนอะไรต่าง อุตส่าห์นะปั่นกระแสสงครามตั้งใหญ่โตเลย แป๊บเดียวจบแล้วบอกมีคำว่าถอยก็รับไม่ได้ครับ ถอยก็แพ้เนี่ยประชาชนบอกอ้าวเฮ้ยฮุนเซนอย่างนี้มวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าประชาชนต้องคิดเพราะนั้นก็ต้องใช้คำว่าปรับกำลังเลี่ยงบาลีหน่อย ปรับกำลังจริงๆมันก็ความหมายเดียวกันนะคือถอยอะนะถ้าไม่ถอยก็อยู่ที่เดิมวันนี้ก็กลับไปที่ตั้งเนี่ยก็คือการถอยไม่ใช่ปรับกำลังจริงๆมันคือถอยแต่ว่าถอยแล้วมันเสียหน้าไง ก็เลยปรับกำลังส่วนประเทศไทยเราก็อ่อนน้อมถ่อมตน นายกเราเนี่ยแพทองธารอ่อนน้อมถ่อมตนก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรรุนแรงกับคุณลุงฮุนเซน ทั้งที่สนิทกันเหมือนญาติ นะครับก็ทำให้คนไทยก็ไม่พอใจก็ด่าทอกันยับในโซเชียลนะคะแนนนิยมแพทองธารก็แย่แฉเขมรแสบ นะครับล้ำแดน651ครั้ง ผิด MOU 43 จัด ทัพรอถก JBC แผนที่ทางอากาศยืนยัน นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยไทยรัฐพาดหัวว่าเขมรเนี่ยเคยล้ำประเทศไทยมาแล้วเนี่ย ลุกล้ำมาแล้ว651ครั้งโอ้โหทำไมเยอะจัง ทุกครั้งที่มีการลุกล้ำต้องประท้วง ถ้าลุกล้ำ650ครั้งแล้วไม่ประท้วงเลยเท่ากับยอมรับว่าเขมรเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ อันนี้คือหลักง่ายๆหลักกฎหมายพื้นฐานทั่วโลกเลย นะครับมีใครมาทำอะไรเราต้องโต้แย้งคัดค้านนะครับ ต้องโต้แย้งคัดค้านถ้ามันไม่จริงไม่ใช่นิ่งเฉยเลยเขาบอกคุณเป็นชู้กับเมียผมหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช่ก็ต้องคัดค้านหรือดำเนินคดี นะครับไม่ใช่นิ่งเฉยๆเขากล่าวหาว่าเราโกงเราก็ต้องปฏิเสธอันนี้หลัก กฎหมายนะครับอันนี้พาดหัวไทยรัฐมันนะฮะ นะครับอีกรายหนึ่งเป็น คดีผัวเมียนะครับพาดหัวไทยรัฐเมียขอแยกทาง จ่อยิงคาเก๋งผัวจอมเจ้าชู้คลั่งสติแตก ขังตัวเองในบ้านเซลขายรถโหดเมียขอแยกทางเพราะเป็นคนเจ้าชู้จ่อยิงหัวดับ คารถหน้าบ้านอันนี้ก็เป็นลักษณะของคนเจ้าชู้ มีภรรยาหลายคนก็ภรรยายอมรับไม่ได้ก็เลยอยากจะเลิก นะเป็นคนหลายใจ <coughs> นะครับวันนี้ก็ ก็ไม่อยากจะเลิกกับเมียแต่เมียก็ไม่ยอมก็เลยยิง จนเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เขาเรียกไม่รู้จักพอ นะทำผิดกฎหมายและศีลธรรมนะฮะ นะครับนะเพราะนั้นก็อย่าไปมีเมียเยอะผัวเยอะมันยุ่งวุ่นวายไม่มีอะไรดีหรอกครับ นะครับ นะครับ แล้วก็การใช้ความรุนแรงก็ไม่ดีกันนี้ผมไม่แนะนำนะดูข่าวแล้วก็ อยากให้เตือนสติFC ทุกคนก็อย่าไปมีผัวเยอะเมียเยอะนะฮะแต่อย่าใช้ความรุนแรงอย่าไปฆ่าไปแกล้งกันตายเลย ถ้ามีปัญหาก็รวบรวมพยานหลักฐาน <coughs> จ้างนักส่งนักสืบ หาพยานหลักฐานแล้วก็ฟ้องร้องดำเนินคดีฟ้องชู้ฟ้องอะไรไป นะไม่อยากเข้าใกล้ก็ เป็นไงก็ฟ้องศาลใช้พระราชบัญญัติว่าด้วยความรุนแรงในครอบครัวก็ยื่นเลยว่า เราไม่อยากให้ผัวเราเข้าใกล้ก็ยื่นคำร้องต่อศาลว่าผัวเราเป็นคนเจ้าชู้เกรงว่าจะมาฆ่าเราก็ ยื่นคำร้องต่อศาลให้ห้ามใกล้ ย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่แล้วก็ห้ามใกล้ทำได้นะครับ ที่สำนักงานนี้ก็ทำมาหลายเรื่องหลายคดีเพราะนั้นก็เป็นใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในครอบครัวสมมุติเรามีผัวแล้วผัวเราชอบทุบตีทำร้ายร่างกายเจ้าชู้เราไม่อยากยุ่งแต่ยังไม่ต้องการหย่าเพราะเห็นแก่ลูกเราก็ย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่อยู่บ้านเพื่อนอะไรก็ว่าไปยื่นจ้างทนายยื่นคำร้องต่อศาลว่าห้ามผัวเข้าใกล้200 เมตรอะไรก็ว่าไป ทำได้ครับศาลสั่งถ้าผัวไม่เชื่อก็เดี๋ยวศาลเอามาจำคุก นะเมื่อ2 วันนี้ผมก็ยื่นคำร้องให้กับเด็กคนหนึ่งอายุ10 ขวบ เขาไม่อยากเจอพ่อแม่เขาไปยื่นคำร้องว่าพ่อแม่มาคุกคามมองหน้าเขาอะไรต่างศาลก็สั่งห้ามเข้าใกล้200 เมตร นะ นะฮะ ทำไมคนชอบทำตามกระแสนั่นน่ะสิ ติดตามอะไรต่างอย่าไปทำตามกระแสทำตามพยานหลักฐานตามความจริง นะครับการจะฟ้องชู้ฟ้องอะไรก็ต้องไปสืบหาพยานหลักฐานก่อนใครต้องการคำแนะนำอะไรก็โทรศัพท์มาสอบถามได้ว่าต้องให้นักสืบไปสืบหาพยานหลักฐานถ้าเป็นเรื่องชู้ก็ต้องมีภาพมีความสัมพันธ์การแสดงออกการ ล่วงเกินทางเพศอะไรต่างต้องมีพยานหลักฐานก่อนฟ้องนะ ต้องฟ้องภายใน1 ปีแล้วจะรู้ นะครับภายใน1 ปีแล้วจะรู้นะครับ ผัวขู่หย่าอีกว่าถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันเกิน3 ปีฟ้องหย่าเราได้อีกเลยครับ นะผัวขู่หย่าถ้าไม่มีความสัมพันธ์เกิน3 ปีฟ้องหย่าได้ไหมฟ้องไม่ได้หรอกครับ นะครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย นะครับนะไม่มีปัญหาแล้วครับไม่ต้องกลัวครับ นะครับโสดดีที่สุดแล้วแต่นะครับใครชอบแบบไหนนะฮะ สวัสดีพี่เดย์ขอบคุณครับทักทายเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับการจัดรายการทางโซเชียลนะฮะ ใครจะมาให้พี่เดย์ประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้สปอนเซอร์มาแล้วตัวเป็น ระดับโลกเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเห็นจะมีสปอนเซอร์ผม1ตัวฮะ นะครับนะก็เป็นเรื่อง เตือนภัยเตือนอะไรต่างๆนะครับใครสนใจใช้บริการนะฮะ นะได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ ได้เลยนะครับในรายการนะฮะเพื่อจะได้มี รายได้จ่ายค่าเน็ตค่าไฟค่าน้ำแล้วก็ซื้อไวน์กินนะครับ นะครับ ต่อไปครับ นะครับ13 มิถุนาทักษิณไม่ไปศาลส่งทนายไปแทนแพทยสภาสวนสมศักดิ์วีโต้ไม่ตรงประเด็น สมศักดิ์นี่เขารัฐมนตรี สาธารณสุข นะครับเขาก็สวนมติแพทยสภาว่าหมอ3 คนไม่มีความผิดที่ช่วยทักษิณ แพทยสภาก็บอกมาวีโต้มาเถียงไม่ตรงประเด็น ก็ว่ากันไปครับใครผิดใครถูกก็รอศาลตัดสินนะ สมศักดิ์ก็อยู่ฝ่ายคุณทักษิณ แพทยสภาก็อยู่ฝ่ายวิชาชีพก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมก็เชื่อสภาวิชาชีพแต่ก็อย่างว่าคุณสมศักดิ์เขาก็เป็นสภานายกพิเศษเขาก็มีอำนาจ ก็มีเหตุผลคนละอย่างก็แล้วแต่ว่าศาลท่านจะเชื่อใครก็ดูกันต่อไป อาจารย์ครับ นะครับกลุ่มคนสนธิจะลงถนนอีกแล้วครับก็ปล่อยเข้าไปครับคุณสนธิกับคุณปานเทพก็บอกแล้วเขาเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง เขาก็พาคนลงถนนต่อต้านรัฐบาลก็ว่ากันไปก็มันก็งานถนัดของคุณสนธิกับคุณปานเทพอยู่แล้วไม่มีอะไรว่ากันไปใครอยากลงถนนก็ไป แล้วแต่ เอาแต่เอาสะดวก นะครับแต่ผมว่ายุคนี้หมดยุคแล้วนะลงถนนเพราะการลงถนนเนี่ยมันก็คือการจุด ประกายให้มีการยึดอำนาจพอลงถนนสักพักเดี๋ยวก็การจราจรติดขัดบ้านเมืองวุ่นวาย <coughs> ทหารก็ออกมายึดอำนาจก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกแล้วก็อยู่ไปอีก10 ปี นะครับการยึดอำนาจบ้านเมืองก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่ใครชอบนะบางคนชอบก็แล้วแต่ เพื่อนบ้านปล่อยหมามาขี้หน้าบ้านทุกวันทำไงถ่ายคลิป นะถ่ายคลิปวิดีโอหรือตั้งกล้องวงจรปิดไว้แล้วไปแจ้งเขตแจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดี นะครับไปแจ้งเทศบาลแจ้งมาดำเนินคดีถ้าเขาไม่ดำเนินคดีก็ เราก็ฟ้องศาล นะครับโดยทั่วไปก็ดำเนินคดี นะครับแล้วก็ร้องเรียนเจ้าที่157ถ้าไม่ทำงานนะ <coughs> นะครับ มีวันนี้อาจารย์อ่านผมติดตามมานานอ๋อคุณเอกชัยขอบคุณครับก็บางคนก็อ่านบางคนก็ไม่อ่านนะครับก็อ่านไปเรื่อยครับ ทนายเดชาอยู่คนละฝั่งกับคุณทักษิณไม่ใช่นะครับ นะผมไม่ได้อยู่ฝั่งกับคุณทักษิณนะครับไม่ได้อยู่คนละฝั่งก็แล้วแต่นะฮะไม่เป็นไรผมอ่านให้นะสวัสดีคุณหลิวนะครับ นะฮะ นะครับใครชอบทักษิณก็เชียร์ไปผมไม่ได้ว่าอะไร ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณทักษิณแต่ว่า นะผมไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยนั่นเอง นะครับสมัยก่อนชอบแต่ตอนนี้ถ้าเลือกก็ไม่ได้เลือกแต่ก็ไม่ได้เกลียดอะไรนะครับก็แล้วแต่ใครชอบทักษิณก็ข้อดีทักษิณก็มีพวกกองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรคก็มีครับ ข้อเสียก็มีถูกดำเนินคดีเรื่องคดีทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบจนศาลตัดสินหนีคดีอันนี้เป็นข้อไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับคุณท็อปท็อปบอกอยู่ข้างความถูกต้อง นะครับพี่เดชาเขา FC พรรคส้มไม่เป็นไรครับ นะครับผมก็ FC พรรคส้มก็เปิดเผยไม่ได้แอบอะไรต่าง นะครับก็ธรรมดาไม่ต้องไปอีแอบอะไรต่างนะฮะใครชอบพรรคเพื่อไทยก็เชียร์ไปไม่เป็นไร นะครับไม่ได้ห้ามกันทุกคนมีสิทธิ์พรรคครับเพื่อนผมก็อยู่เพื่อไทยหลายคนไม่มีอะไรสบายสบายจุกรู นะครับสบายสบายนะครับ อาจารย์คิดว่าทักษิณจะหลบหนีไหมผมว่าเขาไม่หนีนะ ไม่รู้จะหนีทำไมลูกเขาเป็นนายกมีอำนาจอยู่ติดคุกก็สบาย เสกโลโซยังสบายร้องเพลงสบาย เสกโลโซก็เป็นลูกความที่สำนักงานก็คุณการก็เป็นลูกความเสกโลโซก็สบายคนดังร้องเพลงมาเช้ายังดูเลย ใจสั่งมาอะไรต่างๆเพลงกำลังใจ ผมว่าทักษิณไม่หนีแล้วลูกเขาเป็นนายกถ้าวันหน้าเขาติดคุกเขาก็ผมว่าเขาไม่ลำบากเขาลูกเขาเป็นนายก ทวีสอดส่องก็สนิทกับคุณทักษิณเขาก็ดูแลราชทัณฑ์จะหนีทำไม นะครับผมเชื่อว่าทักษิณไม่หนีนะครับ เนี่ยคุณจิรวัฒน์ผมส้มครับ ใครบอกให้เอาเรือประมงไปรบอ๋อมีเหรอครับเอาเรือประมงไปรบ นะครับอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ เสกเป็นตัวอย่างได้ดีค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็ดูเสกโลโซไม่ลำบากเราเข้าไปก็ร้องเพลง <coughs> คุณทักษิณก็ไปสอนหนังสือก็ได้ เป็นคนมีทักษะพิเศษราชทัณฑ์ก็บอกทักษะพิเศษก็ไม่ต้องทำงานไงเสกโลโซก็ร้องเพลงทักษิณก็มีทักษะพิเศษมีความรู้ให้ความรู้กับประชาชนในคุกก็ได้ สมมุติว่าติดนะสมมุตินะเพราะคุณทักษิณก็มีความรู้ความสามารถ ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถจะเป็นนายกได้ไงต้องสองสมัยถ้าไม่มีความรู้ความสามารถจะรวยเป็นแสนล้านได้ไงอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ